มื้อนี้พาพี่น้องมาทงมาหน้าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องหลังจากฝนบ่ตก มา สามสี่มื้อพี่น้องมื้อนี้กะ มาทงมาหน้าพี่น้องพาพี่น้องมาทงพี่น้องกระท่อมเฮาพี่น้องกระท่อมไว้หลบฝนหลบแดดพี่น้อง ข้างหลังนี่ก็เป็นสระ สระพี่น้อง สระ ตัวนี้ก็จะเอาไว้อนุบาลปลา ข้างหลังนี่ก็จะเป็นกระท่อมพี่น้อง กระท่อม หลังจากบ่ได้ค่อยได้ไลฟ์สดพี่น้องก็เก็บบรรยากาศท้องทุ่งมาฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยหรือต่างจังหวัดหรือต่างประเทศพี่น้อง นี่ก็สระพี่น้องนี่ก็ ไว้อนุบาลปลาพี่น้อง พอมันตัวใหญ่ก็จะลง นี่ก็รอบล่าสุดกะหน่วยนี่ก็ปล่อยปลาไปพันโตพี่น้อง ปลาตะเพียน ห้าร้อยปลานิ่นห้าร้อยพี่น้องแต่ก็บ่รู้ว่าเหลือจักโตปะพี่น้องไปเบิ่งทุ่งนานี่ก็ท่อมไว้หลบแดดหลบฝนพี่น้อง หน้าฝนมาครับ ตัวตึงพี่น้องมากลาเต้ตัวตึงแล่นน้ำ กระท่อมเฮา มีหอดเขียงพี่น้อง ไว้ คั่วปลาเพื่อหมาน อ่าพี่น้อง ชมอยู่จังหวัดใดพี่น้องคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนนี่นี่หน้าอีกแปลงหนึ่งพี่น้องหน้าตัวนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลิร้อยห้า หลังจากไลฟ์สดรอบก่อนน่ะเป็น ร้อยห้าคือกันพี่น้องแต่ก็อีกหน้าแปลงหนึ่ง ตัวนี้ก็ วานวันที่ห้าพฤษภาพี่น้องห้าพฤษภา ก็ถือว่างอกมองงอกก็มีมองบ่งอกก็มีกะบ่ทันงามเท่าที่ควรพี่น้องแปลงนี้ก็ ฝนตก กะตกมากะทิ่มช่วงไป สามสี่ มื้อพี่น้อง กะบ่ทันมีน้ำเต็มอยู่พี่น้องเนื่องจาก แปลงนามันบ่เสมอพี่น้องมองมีน้ำก็มี มองบ่มีก็มี เก็บบรรยากาศท้องทุ่งเนาะ พี่น้อง นี่ก็ถือว่างอก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า พี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดก็เม่นมา บอกแน่พี่น้อง ว่า ชัดเจนบ่พี่น้อง บ้านพี่น้อง เอฟ ซี ฝนตกบ่ ทางจังหวัดสุรินทร์บ้านปะหน่อยกะ บางพื้นที่โซนอำเภอศรีขอท่าตูมสนม แถบว่า ว่านเขาไปแล้วน้ำฝนมาแห้งน้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วม น้ำท่วมไอ้ต้นกล้าตอนนี้เพิ่นก็หลายๆแปลงเพิ่นกำลังสูบน้ำออกจากนาแล้วก็ว่านใหม่พี่น้อง ว่านใหม่แต่โชคดีแปลงนี้พ่อหน่อยว่านเร็ว คันซั่นก็บ่งอกปานนี้หรอกพี่น้อง เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชม ไลฟ์สดของ Phongneng Channel ไลฟ์สดของพ่อหน่อยมื้อนี้ก็ บรรยากาศท้องทุ่งพี่น้องพุ่น ฟังพุ่นก็แทบจะ อีกจักประมาณเดือนหนึ่ง แนมไปทางไหนคือสีเขียวเบิดแล้วพี่น้อง ฮะ หกขนาดพี่น้องบ่ค่อยได้ ว่างมาปานใดพี่น้องบ่ได้ว่างมาหน้าปานใด เก็บบรรยากาศพี่น้องนี่ก็เป็นหญ้า หญ้าคาพี่น้องที่เพิ่นเอา รุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นเอาไว้ไผ่หญ้าพี่น้องไผ่หญ้ามุง หลังคาพี่น้องสมัยก่อน นี่พี่น้อง ดอกหญ้าคาพี่น้องใครเคยเห็นแน่นี่ นี่นี่ขาวๆแน่นี่พี่น้องดอกหญ้าคา นี่เป็นสิ ดอกหญ้าคาพี่น้อง แก่แล้ว นี่ปลูกไว้เลาะสากับกันดินพังลงสาพี่น้อง ดอกหญ้าคา พุ่นพี่น้องเสียงฝ่าห้องบุมบัมบุมบัมอยู่ ฝ่ามืดตึ๊บพี่น้องสลัวสลัว นี่ก็ปลูก กล้วยดินเหนียวพี่น้องกล้วยดินเหนียวกะ ต้นงามต้นบ่บ่ค่อยได้ดูแลปานใดพี่น้อง บ่ค่อยได้ดูแลปลูกเนี่ย ตรงนี้จะงามแต่เป็นหญ้าคาพี่น้องหญ้าคาพร้อมเป็นดินเหนียว ดินเหนียว สองข้างนี่ฝั่งนี้นี่จะเป็นสระลูกเก่าพี่น้อง สระลูกเก่าอ่ะบูไปบ่พอหน้าคนด่าบ่พี่น้อง <laughs> หกแห้งพี่น้อง สาหน่วยนี่เป็นสา สารุ่นเก่าพี่น้องรุ่นเก่าตั้งแต่ รุ่นปู่รุ่นย่าเลยพี่น้อง สาหน่วยนี่มีละ สี่สิบห้าสิบปีพี่น้อง นี่ก็บ่ได้สูบหน่วยนี้บ่ได้สูบปลาเลยพี่น้องบ่ได้สูบปลา หน่วยนี้บ่ได้สูบปลามา คอนประมาณสิบกว่าปีพี่น้องหน่วยนี้บ่ได้สูบ ปลาขึ้นจากหน่วยนี่สาหน่วยนี่พี่น้องสาหน่วยนี่ เขาย่ามฝนตกกะมาซองกะได้ มีแต่ใส่ใหญ่พี่น้องตัวละโลสองโล สามโลก็มีพี่น้องปลาคอตัวใหญ่งามๆ เก็บบรรยากาศท้องทุ่งพี่น้อง นี่เป็นฝรั่งขี้นกพี่น้อง ฝรั่งขี้นกบักซิดา บ้านเฮาล่ะพี่น้อง ทนขนาดพี่น้องจับเสียบซื่อๆนี่เสียบลงดินเหนียวก็เกิดได้นี่ ฝรั่งขี้นกพี่น้อง นี่ก็หญ้าคาพี่น้อง โอ้ กล้วยก็สูงท่วมหัวพี่น้อง นี่ก็เป็นทางเข้ามา ทางเข้ามา นี่ก็เป็นสาอีกลูกหนึ่งพี่น้องสาลูกหนึ่ง เก็บนี่ต้นกล้วย นี่ก็เป็นต้น ต้นเขาเอิ้นต้นหยังนี่พี่น้องผู้ใดหูคอมเมนต์บอก พ่อหน่อยแน่นี่ ต้น เขาเอิ้นต้นหยังนี่ ต้นกฐินนรงค์บ่พี่น้อง หรือ ต้นหยังพี่น้อง ใหญ่เร็วพี่น้องใหญ่เร็วนี่คือ เกิดธรรมชาติบ่ได้ปลูกพี่น้อง ปลูกธรรมชาตินี่ก็เป็นต้นหยังพี่น้อง ใบคือผัก กฐินผักกระเฉดนี่พี่น้อง นี่ใบ ใบหัวต้นหยังเนี่ยพี่น้อง บ่ได้ปลูกเกิดเอง ฝั่งนี้ก็เป็นสะเดาพี่น้องสะเดา สะเดา นี่ก็ พะยุง พะยุงนี่ก็ปลูกต้นหนึ่งพี่น้องแต่บ่ค่อยตรงพี่น้องปลูกไว้ ให้มันเป็นหล่มเป็นเงา นี่ก็บักพร้าว พร้าวน้ำหอมพี่น้องปลูกดินเหนียวก็จะประมาณนี้พี่น้อง ปลูกมาปีหนึ่งแล้วพี่น้องได้ซ้ำนี่ กล้วย ทนแต่ไปกล้วยที่ปลูกง่ายที่สุดก็คือกล้วยน้ำว้าพี่น้องปลูกนี่แทบจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง มาพี่น้องผู้ใดสนใจหญ้า อยู่จังหวัดสุรินทร์มาเกี่ยวเด้อพี่น้องบ่ได้หวงพี่น้อง ผู้ใดมีงัวมาเกี่ยวเอา ปีนี้บ่ได้มีงัวเลี้ยงพี่น้อง ราคาถูกเลยบ่นั่น หญ้าพี่น้องเป็นหญ้ายังบ่หญ้าหวายบ่ หญ้าหวายวะ นี่ยาวๆจังซี่พี่น้องเขาเอิ้นหญ้าหยังพี่น้อง ผู้อยากผู้ใดเลี้ยงงัวก็มาเกี่ยวเด้อพี่น้อง เกี่ยวเอา นี่เป็นต้นหยังนี่พี่น้อง นี่ นี่นี่ต้นหยังไผหู นี่ยังหูซื่อขนาดพี่น้องนี่ใบจังซี่ เนี่ย ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้ นี่พี่น้องยอดประมาณนี่ไผหูว่าต้นหยังพี่น้อง เนี่ย ใบจังซี่ ปลูกมาหลายปีแล้วยังบ่เห็นหน่วยพี่น้องบ่เห็นหน่วยบ่เห็นดอกเลยนี่ จักหน่วยเป็นไหนบ่เห็นเลยนี่นี่นี่ใบจังซี่ ไผหูคอมเมนต์บอกเลยพี่น้อง สามงามพี่น้อง มาต้นหยังพี่น้องสูง สูงแห้งพี่น้อง นี่ก็ หกพี่น้อง ผสมผสาน บ่ค่อยได้ดูแลพี่น้องบ่ค่อยได้มาช่วงนี้ว่างบ่ค่อยว่างพี่น้อง กับปลูกกล้วยมีผักตบไว้ใส่ หลอกขึ้นมาใส่ต้นไม้ต้นกล้วยพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ ถึงหวยร้อยเบอร์พี่น้อง ตาดีได้ตาลายเสียเด้อพี่น้องนี่ เพ่งเอาเพ่งเอางวดนี่พี่น้องงวดสิบหกมิถุนายนนี่เพ่งเอาผู้ใดเห็นเลขหยังเนี่ยพี่น้อง ใครเห็นเลขหยังนี่คอมเมนต์มาบอกเนี่ยนี่ นี่พี่น้อง นี่ ต้นคูน แกนคูนก็มีพี่น้องหมากคูน หืม หมากคูน มา ถีบจักรยานมาทงพี่น้องกับบ่ไกลปานใดดอกออกกำลังกาย บ่ค่อยได้ว่างมากพี่น้องมันก็จะนี่แหละ จะตัดหญ้าพี่น้องจะตัดหญ้ากะ สิต้นผู้เพิ่นเลี้ยงงัวพี่น้องเพื่อให้เพิ่นมาเกี่ยวเอา พอหน่อยจะตัดถิ่มกะเสียดายพี่น้องเสียดาย นี่ก็เป็นบักพร้าว ต้นนี้เป็นบักพร้าวไอ้ บักพร้าวกะทิพี่น้อง ปลูกดินเหนียวประมาณนี้พี่น้องปีหนึ่งซ้ำกันกับต้นนั่น ซ้ำกันกับต้นนั่น นี่น่าจะเป็นต้นกระถินนรงค์แต่ต้นนี้ต้นหยังพี่น้อง นี่ของใจกับต้นเมื่อกี้อ่ะ ไผหูคอมเมนต์มาบอกเนี่ยยังหูนะว่าต้นหยังนี่ เนื้อมันแข็งบ่คล้ายๆต้นกระถินพี่น้อง คล้ายๆต้นกระถิน ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องคู่สานี่ก็จะปลูก ตะไคร้พี่น้องตะไคร้ กันดินพังตัวนี้เป็นต้นไอ้ ต้นไม้ตัดลงพี่น้องต้นไม้ตัดลงต้นยังบุเพิ่นว่าต้นจะเล็กจะเล็กเนี่ยเขมรเพิ่นว่าจะเล็กจะเล็ก เขมรสุรินทร์ จะเล็กจะเล็กเพิ่นว่าโอ้พอหน่อยก็คนอุบล สำเนียงลาวมาเว้าเขมรก็บ่ค่อยชัดเนาะเอ้า สำหรับไลฟ์สดนี่ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถ ชมย้อนหลังคอมเมนต์ว่ามาบอกแม่ว่าชมอยู่จังหวัดใดพี่น้องชัดเจนบ่อ้าวสำหรับ ไลฟ์สดนี่พ่อหน่อยก็ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องสวัสดีครับพ้อกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ